ก็สวัสดีครับวันนี้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ผู้ปกครองนะครับที่ส่งน้องไปเรียนต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับวันนี้มาที่โชว์รูมวอลโว่นะครับแถวบางบัวทองก็มาพบกับพี่วอพี่วอสวัสดีครับ
สวัสดีครับเบสสวัสดีครับ
ครับ เป็นผู้ปกครองที่ส่งน้องไปตั้งแต่เรียนซัมเมอร์กับเราตั้งแต่เด็กๆนะครับตอนนี้ก็โตกันแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยกันแล้วก็มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์ทางพี่วอนะครับพี่วอขอบคุณมากเลยสำหรับวันนี้นะครับ
ครับ เอายินดีอย่างมากครับยินดีอย่างมากครับ
ครับ ได้พี่วอมีมุมมองยังไงกับการที่ส่งน้องไปเรียนต่างประเทศครับ
ก็ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า พี่วอคือคุณพ่อเนี่ยมีลูก3คน
ครับ
นะครับแล้วก็ลูกทั้ง3คนเนี่ยเริ่มจากเรียนที่ประเทศไทย
ครับ
นะครับเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราอยากให้เขาพื้นฐาน ในประเทศไทยก่อน
ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มจากการที่ให้เขามีโอกาสไปเรียนซัมเมอร์
ครับ
ทุกๆซัมเมอร์ให้เขาคุ้นเคยกับการไป ต่างประเทศนะครับแล้วก็ถึงจุดหนึ่งอ่ะเราคิดว่าเราอยากจะให้เขาไปเรียนต่างประเทศอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นี่คือจุดเริ่มต้นเราก็ดูว่าเขาต้องการชอบอะไร
อืม
ปรากฏว่าลูกๆทั้ง3คนโดยเฉพาะวีวี ค่อนข้างจะชัดเจนว่าเขามี
ครับ
skill เรื่อง ฟังเรื่องพูดค่อนข้างดี
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสจะต้องดันเข้าไปอันนี้คือแนวความคิดครับ
นั่นแสดงว่าพี่วอมองว่าการไปซัมเมอร์ก็มีประโยชน์เพราะว่าบางคนมองว่าการไปซัมเมอร์มันเหมือนเป็นทัวร์เหมือนแบบไปแล้วมันไม่ได้อะไรแต่ว่าสำหรับคุณพ่อเมื่อน้องกลับมาแล้วคุณพ่อมองว่ายังไง
ครับ ครับ คือเราคิดไปเลยครับ คือซัมเมอร์เนี่ยต้องให้เขาไปเที่ยวก่อน
สร้างความประทับใจ
ถูกต้องครับซัมเมอร์แรกคือเขาไปกับโรงเรียน
ครับ
มีเพื่อนไปมีครูไปเหมือนให้เขาไปเที่ยวแต่ไม่ได้ไปเที่ยวกับเราให้เขาไปเที่ยวกับเพื่อน
ครับ อืม ให้ไปใช้ชีวิตด้วยตัวเองครับ
ใช่ใช่อันนั้นคือตั้งใจเลยตัดใจเลยว่านั้นต้องให้เขาไปเที่ยว
ครับ ครับ
แล้วพอเขากลับมาเราจะถามเราจะคุยกับเขา
ครับ
เราเริ่มรู้ละว่าเขาไปแล้วเขาอยู่ได้
ครับ
คราวนี้เราก็พอซัมเมอร์ที่2เปลี่ยน ก็มาจอยกับเจน
อืม ครับ
ก็เลยคราวนี้เปลี่ยนละไม่ได้มีเพื่อนไป
ครับ
ไปกับน้องแทน
ไปเอาน้องชายไปด้วย
เอาน้องชายไปแทนนั่นก็วัดอีกอย่างหนึ่งว่าไปคราวนี้ต้องได้ความรู้
<laughs> อ่าครับผม
ต้องให้ครูพูดถึงคราวนี้พอไปรอบนั้นกลับมาก็ฟัง
ครับ
feedback จากครู
ครับ
จากเบสจากราก็ได้
ครับ
feedback ที่ดีว่าน้องอยู่ได้
ครับ ครับ
สนุกด้วย
อืม
แล้ววันสุดท้ายถึงจะช่วงสุดท้ายมั้งเขากับน้องอ่ะ ไปช้อปปิ้งไปเดินเล่นกันเองซึ่งไปได้ไว้ปลอดภัยแสดงว่าเขาอยู่ได้
อืม ครับ อืม ครับ
ก็เริ่มชัดเจนละ
อืม
ว่าวีวีเนี่ยถ้ามีโอกาสเขาไปได้
อืมครับ
ครับ
ประกอบกับน้องเองวิชาการค่อนข้างดีอยู่แล้วเท่าที่เบสรู้แล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษเขาก็เรียน English Program มา
ใช่ครับ
อยู่แล้ว บางคนบอกว่าเรียน English Program ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าอย่างวีวีนี่ถือว่าสำหรับเบนก็ถือว่าโอเคเลย
ถือว่าดีเลยครับคือถ้าเป็นโรงเรียนไทยเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเขาไปเรียน English Program เนี่ยเอาดูมันก็ดูจากผลการเรียน
ครับ
ผลการเรียนถือว่าดีแต่สิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนคือ
ครับ
inner ข้างในเขาอะ ความสามารถที่เขามีอยู่อะ
ครับ
มันมีมากกว่านั้น
อืม
นั่นนี่คือสิ่งที่เราไม่รู้จนเขาไปซัมเมอร์
ครับ ครับ
จนเขาได้คุยกับครูแล้วครู feedback ให้เราฟังเนี่ยถึงรู้ว่าดี
อื ม มันเหมือนมันเป็นการยกศักยภาพของเขานะว่าเราอาจจะรู้ว่าเขาโอเคนะเราจะไม่รู้จนกว่าที่เขาจะไป
ใช่ครับ
แล้วพอกลับมาแล้วเราถึงเห็น feedback
ใช่ครับ
แล้วเราก็เลยมั่นใจมากขึ้นในการส่งเขาไปที่นิวต่างประเทศ
ใช่เลยใช่เลยครับใช่เลย
แต่ตอนแรกพี่วอตั้งใจให้เขาไป นิวซีแลนด์ป่ะครับ
ตอนนั้นคือที่ไหนก็ได้คือหลักๆก็อเมริกา
อ่า ตอนนั้นดูอังกฤษด้วยมั้ง
อังกฤษใช่ครับแล้วก็นิวซีแลนด์
อ่า ครับ ครับ
อะไรก็ได้ครับสามประเทศนี้นะครับ ซึ่งมองว่าได้หมดเพราะมันเป็นการเริ่มต้นส่วน
อืม ครับผม
นิวซีแลนด์นี่ถ้าพูดถึงเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งนะครับที่ ตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสก็ไปได้
อืมครับ
แล้วมันมีโอกาสเข้ามาพอดี
ครับ
ก็เป็นจังหวะที่ดี
ครับ
ครับ
แล้วตอนนั้นที่พี่วอส่งน้องไปแรกๆพี่วออาจจะไม่ได้กังวลมากแม่หมิงอาจจะกังวลหน่อยหมายถึงว่า
ครับ
พอเราตัดสินใจแล้วว่าจะส่งน้องไปมีความกังวลมากน้อยแค่ไหนเผื่อผู้ปกครองบางคนอาจจะแบบไม่อยากห่างลูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ถามว่ากังวลไหมไม่ได้กังวลมากเพราะรู้อยู่แล้วนิวซีแลนด์เนี่ย
ครับ
หนึ่งคือปลอดภัย
อืม
นะแต่เราณวันนั้นอะตอนที่เขายังไม่ได้ไปอะ
ครับ
เราคุยกันก่อนว่า ตัวน้องอะตัววีวีอะมั่นใจไหมพร้อมไหมอยากไปไหม
อืมอืม ครับ
คือหลังจากที่ได้คุยกับเขาอะ
ครับ
แล้วก็พื้นฐานเขาอะเรารู้ละว่าเขาไม่ลังเลที่จะไป
ครับ
งั้นก็เหลือ2อย่างละเหลือตัวพ่อแม่
ครับ
พร้อมที่จะส่งเขาไปไหมเราก็ ตอบโจทย์นี้ด้วยการคือ1ไปส่งเขาที่นู่น
อืมครับ
ไปส่งเขาที่นู่น2คือเช็คข้อมู
ครับ
ลจากเจนนี่แหละครับว่า
ครับ
background โรงเรียนเป็นยังไง
ครับ
ไปอยู่กับใครนะครับแล้วชีวิตจะเป็นแบบไหน
ครับ ครับ
อันนี้ก็ ถือว่าได้ข้อมูลที่ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่ไปนะการดูแลนะครับสร้างความมั่นใจให้เราว่าเราไม่ห่วง
ครับ ครับ ครับ
นะครับสุดท้ายคือบินไปส่งเขาครับ
ครับ
ไปรู้จัก host ไปดูเส้นทางจากบ้านไปโรงเรียน
ครับ
ไปดูโรงเรียน
อันนี้ดูเยอะมากนะ
ใช่ครับคือค่อนข้างมั่นใจเลยรอบเดียวนี่เอาอยู่เลย
เอาอยู่สบายใจ
เอาอยู่เลยครับครับสบายใจเลยกลับมานี่หมดห่วง
ครับ
ส่วนที่เหลือเรื่องความคิดถึงอะไรเงี้ยเราใช้ FaceTime เอา ไปดูแล้วมั่นใจสถานที่สภาพแวดล้อมโรงเรียนลงไปโรงเรียนหญิงล้วนด้วย
อืม ครับ ครับ
แล้ว host ก็เป็น host partner ด้วย
ครับ
ครับ
host ของโรงเรียนเอง
เขาของโรงเรียนเองครับผม
ครับ คือต้องบอกก่อนจริงๆน้องเรียนเซนโยมาใช่ไหมครับแล้วก็เรียน English Program มาเพราะฉะนั้นตะกี้ที่พี่วอพูดมาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าน้องมีการปูความพร้อมที่ดีละเพราะฉะนั้นการจะไปเมืองนอกเนี่ยมันต้องพร้อมทั้งเด็กแล้วก็ตัวผู้ปกครองด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซึ่งผู้ปกครองเนี่ยต้องพร้อมกว่าเด็กในแง่ทั้งว่าเอ้ยจะคิดถึงลูกไหมจะมั่นใจไหม
ถูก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 
อีกเรื่องนึงคือเรื่องการเงินก็ต้องวางแผนอีกด้วยถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่โชคดีว่าวีวีได้ทุน
ได้ทุนแล้วยิ่งเป็นแรงผลักดันว่าเฮ้ยโอกาสนี้ไม่ได้มาง่าย
รู้สึกว่าตอนนั้นเป็นแทบจะเป็นแค่2คนในประเทศไทยในโลกด้วยซ้ำนะ
ๆแล้วครับครับ
ที่ได้ทุนนี้นะเพราะว่ามันทุน
เหรอ
50%
ครับ
แต่ว่าก็ประหยัดเงินไปเยอะเพราะว่าจริงๆ Samuel Marsden ที่โรงเรียนที่น้องวีวีไปเนี่ยมันเป็นโรงเรียน
ครับ
top girl school อยู่แล้ว
เตอร์เก่าแก่
ก็ตอบโจทย์แม่หมิงแล้วก็พี่วอด้วย
ใช่ครับโตมากเลยครับ
ครับทีนี้เรื่องการเรียนพี่วอพอทราบไหมครับว่าในมุมมองของพี่วอว่าการเรียนที่ไทยเซนโยเนี่ยแล้วก็ที่เมื่อน้องไปเรียนที่นิวซีแลนด์อ่ะพี่วอมองเห็นความแตกต่างจากการที่ได้คุยกับน้องบ้างไหมครับ
ครับ เห็นชัดเจน
อยากให้ลองเปรียบเทียบนิดนึง
ชัดเจนครับหลักๆเลยก็คือ pattern มันค่อนข้างจะ fix มีกรอบ
ครับอ๋อ
นะครับแล้วก็มีเรื่องของมีวินัยในการเรียนมีระเบียบ
โอเค อืม ครับ ครับ
นะครับแต่พอไปอยู่ที่มาเส้นเนี่ย
ครับ
เขาจะเริ่มต้องปรับตัวให้เข้ากับการเรียนแบบฝรั่งอ่ะ
อืม
คือเรียนแบบมีความรับผิดชอบตัวเอง
ครับ
ได้รับ assignment มาต้องทำให้เสร็จ
ครับ
2คือต้องใช้ภาษาเพื่อแสดงออกถึงความสามารถเรา
ครับ ใช่
3ต้องใช้เครื่องมือใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก
ครับ ครับ
ใช้ Google
อืม
ในการส่งงานส่ง report
ครับ
อันนี้มันทำให้เขาได้ ใช้ความสามารถจริงออกมา
ครับ
นี่คือข้อแตกต่างหลัก
อืมคือพี่วอจะบอกว่าเหมือนอยู่เมืองไทยเนี่ยมันถูกตีกรอบด้วยระเบียบวินัยที่เด็กจะต้องเดินตามตึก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 
ครับ ครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี
ที่ดีนะเป็นการฝึกนิสัย
เป็นสิ่งที่ดีครับพื้นฐานครับ
แต่พอถึงระดับหนึ่งแล้วพอไปเรียนเมืองนอกแล้วมันมีอิสระละเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราถูกปลูกฝังมาเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
เราต้องมีวินัยในตัวเองละ
จริงครับ
ในลักษณะนั้นใช่ไหมครับ
แล้วตัววีวีเองเขามี ambition อยู่ละ
ครับ
เขามีความรู้สึกว่าถ้าเพื่อนทำได้เขาต้องทำได้
ครับ
สองคือเขามั่นใจว่าความสามารถเขาอะทำได้แต่ถ้าอยู่โรงเรียนไทยอะ
ครับ
เฮ้ยเพื่อนเอาแบบนี้เขาก็ต้องตามเพื่อน
ครับ
จะเด่นกว่าหรือจะแตกต่างมันก็ดูไม่ค่อยดีนะแต่พอไปที่นู่นมันชัดเจนว่ามันเป็น individual เป็นตัวตัวเอง
อืม เป็นตัวของตัวเอง ครับผม
แล้ว skill การฟังเขาดี
ครับ
เขาก็จะไปของเขาได้เลยอันนี้คือมันได้เปิดโลกเขาอะ
ครับ อืม ครับ
ครับวิธีการเรียนแบบฝรั่ง
โอเคครับพี่วอคำถามสุดท้ายครับอยากให้เพราะว่าพี่วอมีประสบการณ์แล้วก็ส่งน้องไปเรียนต่างประเทศพี่วอมีข้อแนะนำอะไรเกี่ยวกับการส่งน้องๆไปเรียนต่างประเทศให้กับผู้ปกครองที่สนใจไหมครับ
ครับ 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 คืออยากจะให้มองอนาคต นะครับแล้วก็มองความเปลี่ยนไปของโลก
ครับ
นะครับลองคิดดูดีๆว่าการที่เราสละเวลาแล้วก็พยายามสร้าง พื้นฐานให้ลูกเราอะ เพื่อจะมีต้นทุนในการที่จะไป เลื
ครับ
อกวิชาที่เรียนเลือกอาชีพที่รักเนี่ย มันสำคัญ
อืม
ดังนั้นการลองเปิดใจหรือว่าลองคุยกับลูกดูนะครับว่าการไปเมืองนอก มันมีโอกาสรออยู่ แล้วก็ค่อยๆวางแผน
ครับ
สร้างความพร้อมให้เขานะครับอันนี้จะมีประโยชน์มาก
อืม ครับ
นะครับการไปเรียนเมืองนอกเนี่ยอย่าคิดว่า มันมีปัจจัยที่เสี่ยง นะครับมันยังมี ส่วนที่ดีอยู่เยอะมากนะครับ
อืม ครับ
ที่สำคัญคือภาษาอังกฤษ
อืมต้องพร้อม
ภาษาอังกฤษต้องพร้อมสองการทำให้ภาษาอังกฤษเราดีเราพร้อมก็คือการส่งเขาอะ
ครับ ครับ
ไปอยู่ในโลก ที่สื่อสารด้วยภาษาอังกฤษจริงๆครับจะเดือนหนึ่งหรือจะปีหนึ่งก็ได้
อ่าใช่ครับ ครับ
อย่างน้อยต้องไปครับ
อืม
อันนี้ก็แนะนำไว้ว่าลองเปิดใจนะครับแล้วก็วางแผนดูครับ
ครับ เมื่อน้องกลับมาแล้วเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเราบรรลุสิ่งที่เราต้องการที่วางเอาไว้
พอใจครับพอใจครับดีกว่าที่คาดแต่อีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อคุณแม่นะต้องรู้จักลูกก่อน
อืม ถูกต้องครับถูกต้อง
ต้องรู้จักลูกก่อนนะว่าลูกพร้อมจะไปลูกอยากจะไป
ครับ ครับ
ไม่ใช่บังคับเขาไป
ใช่เห็นด้วยเลยครับ
อันนี้คือสำคัญครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่วอมากๆเลยนะครับ
ยินดีครับเบสครับ
ครับพี่วอแนะนำโชว์รูมนิดนึงครับผม
เอาได้ครับ ก็แนะนำเลยนะครับคุณพ่อเป็น
ได้เลยครับพี่วอ
ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์วอลโว่นะครับแห่งแรกนะครับในเมืองนนทบุรีนะครับเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับก็ฝากถึงทุกท่านนะครับมีโอกาสก็แวะมาเยี่ยมชมโชว์รูมนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับครับผม
โอเคพี่วอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ